สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เครื่องเกม Retro ฝาแฝดกับ Game Boy Advance ครับ จะเป็นยังไง ติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
เอาละครับผมตัว Anbernic นะครับ RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาล้วนๆเลยนะครับจากตัว Game Boy Advance แน่นอนเลยนะครับซึ่งนะครับในยุคของ Game Boy Advance เนี่ยนะครับตัวเครื่องเนี่ยไม่มีเด็กๆคนไหนนะครับที่แบบว่าจะไม่รู้จักตัวเครื่อง Game Boy Advance นะครับผมด้วยเครื่องที่มันเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็มีปุ่มหน้าสัมผัสนะครับแถมกราฟิกของ Game Boy Advance ในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกได้อย่างเดียวเลยว่าดึงดูดสายตาของเด็กยุคนั้นมากๆนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากได้ Game Boy Advance นะครับแต่เนื่องจากในช่วงนั้นเนี่ยผมมี Game Boy Color อยู่แล้วไงพ่อกับแม่ก็เลยไม่ซื้อให้นะครับแล้วก็ตัวเองก็ไม่มีแรงที่จะเก็บตังค์ซื้อ Game Boy Advance ในยุคนั้นได้เลยนะครับก็เลยข้ามมาสู่ยุค พี เอส สอง อะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับเลยไม่ได้ Game Boy Advance เลยไงอ่าเด็กในยุคนั้นนะครับก็คือผู้ใหญ่ในวันนี้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับวันนี้นะครับ Anbernic นะครับก็ได้ทำตัวเครื่องที่เป็นฝาแฝดกับตัว Game Boy Advance ออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือ Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวก่อนจะแกะกล่องนะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนตัวเครื่องมาให้เราก่อนนะครับผมนั่นก็คือเว็บไซต์ True Retro ที่ส่งตัว Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Retro Handheld มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเครื่องเกม Retro Handheld นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนในยี่ห้อไหนนะครับ True Retro เขามีทุกรุ่นเลยครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู เรโทร ดอท คอม นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับรับรองนะครับทุกออเดอร์ตอนนี้นะครับฟรีชิปปิ้งได้เลยนะครับกลับมานะครับกับการแกะกล่องของ Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะนะครับรูปแบบของกล่องนะครับก็จะเหมือน Anbernic ทั่วไปนะแต่ว่าคราวนี้เขาไม่ได้มาเป็นกล่องขาวๆเหมือน Anbernic รุ่นอื่นๆแล้วนะครับเขาก็จะมีตัวเครื่องนะครับโชว์มาที่กล่องนะครับนี่เป็นไงนะครับเขียนว่า Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเล่นสีม่วงอีกต่างหากนะครับแล้วก็ด้านหลังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับผมด้านข้างก็จะเขียนว่าตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่าด้านในเขาจะมี bundle อะไรกันบ้างนะครับอ่าด้านในก็จะมีบุโฟมแบบนี้นะครับเหมือนกันกับเครื่องเกม Retro Handheld ทุกตัวที่เราเคยได้รีวิวกันนะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับอยู่ในถุงมาอย่างดีนะครับแล้วก็ด้านในถาดนะครับก็จะมีอ่ะอันนี้มีตัวนี้มาด้วยฮะอ่ะอันตัวนี้จะเป็นหูหิ้วนะครับที่ผมว่าเพิ่งจะมาแถมในรุ่นนี้นะ <laughs> นี่นะครับเป็นหูหิ้วเอาไว้แบบสวมมือได้นะครับก็เพราะว่าตัว Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมีตัวเนี่ยใส่ที่หูหิ้วตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคให้มาก็ยังดีนะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็นตัวอันนี้ ตัวฟิล์มกันรอยเป็นฟิล์มกระจกนะครับสำหรับ Anbernic ตรงรุ่นเลยนะครับ Anbernic สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับแอบแล้วก็จะมีที่เช็ดหน้าจอนะครับก็จะมีประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ดูเขาสิมีสายชาร์จด้วยอ่ะตรงนี้มีสายชาร์จนะครับอ่ะสายชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเอาไว้ชาร์จนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Type C ออก Type A นะครับอันนี้ก็ให้มายาวพอประมาณนะผมว่าโอเคนะโอเคนะครับของแถมในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมตัวเครื่องเป็นสีม่วงสวยงามมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับสเปคของ Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผมหน้าจอนะครับ สามจุดสี่ นิ้วนะครับเป็นหน้าจอชิ้น ไอ พี เอส นะครับ Full View Angle โอ ซี เอ Full Illumination นะครับความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ ซี พี ยู นะครับใช้ ซี พี ยู สุดฮิตที่ Anbernic เนี่ยในยุคนี้ใช้ทุกรุ่นเลยนั่นคือ เอช เจ็ดร้อย นะครับเป็น Quad Core ARM Cortex เอ ห้าสิบสาม นะครับความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จี พี ยู ที่เขาเลือกใช้ก็จะเป็น Dual Core นะครับ จี สามสิบเอ็ด เอ็ม พี ทู นะครับซึ่งในยุคของ Anbernic อาร์ จี Cube เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือว่าเป็นพวก Anbernic สี่สิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอช อะไรก็ตามนี่จะใช้ จี พี ยู เอช เจ็ดร้อย หมดแล้วนะครับผมดังนั้นนะครับก็ ซี พี ยู เอช เจ็ดร้อย ก็จะเป็น ซี พี ยู Mainstream ของตัว Anbernic ในยุคนี้นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะมีปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็ใช้ เอช เจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ แรม นะครับจะให้มาเป็น แอล พี ดี อาร์ โฟร์ นะครับหนึ่ง กิกะไบต์ นะครับ Storage นะครับจะมีให้มาเป็น ที เอฟ card นะครับมาสองอันนะครับมี สามสิบสอง กิกนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นที่เขาแถมมานะครับเป็น หกสิบสี่ กิกนั่นเองที่เราดูกันในห้ากล่องนะครับผม System นะครับก็จะใช้เป็น Linux หกสิบสี่ บิตนะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi รองรับ Bluetooth ด้วยนะครับ Bluetooth เป็น Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Layout ของตัวเครื่องกันนะครับ Layout ของตัวเครื่องครับอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นตัว Layout แบบเดียวกับตัว Game Boy Advance เนาะนะครับซึ่ง Game Boy Advance เนี่ยก็จะทรงนี้เลยนะครับแต่ว่าก็จะมี Custom เพิ่มมาเล็กน้อยนะครับอ่ะดูตัวปุ่มตัว เอ บี ก่อนนะครับตัวปุ่ม เอ บี เนี่ยจะมีปุ่มด้านบนนะครับซึ่งเขาไม่ได้เขียนนะว่ามันเป็น เอ บี เอ็กซ์ วาย นะครับเป็น เอ บี อย่างเดียวนะครับซึ่ง Game Boy Advance มันมีสองปุ่มใช่ไหมนะครับตัวนี้ก็จะมี เอ บี นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นปุ่มที่ไม่มีชื่อนะครับ <laughs> ด้านบนจะเป็นปุ่มที่ไม่มีชื่อดังนั้นให้ตีต่างกันว่ามันก็คือตัวปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย นั่นเองนะครับแต่ว่าปุ่มสองชนิดนี้จะต่างกันนะนะครับปุ่มด้านบนนะครับจะเป็นปุ่มพลาสติกที่เล็กลงมาหน่อยนะครับในส่วนปุ่ม เอ บี จะเป็นปุ่มที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับการกดก็ feeling ก็ไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าปุ่มด้านบนจะมีความแข็งมากกว่าปุ่มตรงตรงนี้นะนะครับดังนั้นก็สองปุ่มนี้ก็จะต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าให้ก็ให้ feeling การกดแบบเครื่องเกม Retro อยู่นะครับในปุ่มของ D-pad นะครับปุ่มของ D-pad ก็กดง่ายๆนะครับนุ่มๆนะครับผมสบายๆเป็นปุ่มแบบ rubber นะครับแต่ว่าข้อสังเกตคือตัวเขาเองไม่มีอนาล็อกนะครับดังนั้นเกมที่ใช้ได้ก็อาจจะจำกัดเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวการเล่นไปเล่น PSP นะครับเครื่องอื่นไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะนะครับนี่มีปุ่ม Start กับ Select อยู่นะครับก็จะเป็น Layout เดียวกับตัว Game Boy Advance เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะลำโพงก็ให้เสียงค่อนข้างดีนะเพราะว่าเขาเป็นลำโพงแบบ High Fidelity Speaker นะครับก็ให้เสียงค่อนข้างดีนะครับซึ่งเป็นตัว part เดียวกับตัวพวก อาร์ จี สี่สิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ เอส อะไรอย่างนี้เลยนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็น ปุ่มนะครับ แอล สอง อาร์ สอง นะครับแล้วก็ปุ่ม แอล อาร์ นะครับปุ่ม แอล อาร์ เนี่ยจะอยู่ใน position ที่ค่อนข้างกดค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง เนี่ยอาจจะต้องเอื้อมกันนิดนึงนะครับในเกมที่ต้องใช้นะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับผมว่าการจับถือก็ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการจับถือแบบ Game Boy Advance นะครับดังนั้นการเล่นเกมนะครับผมว่าก็ค่อนข้างจะพอเหมาะพอดีมือนะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งปรับปรุงอะไรมากนะครับโดยเฉพาะการกดปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง นะนะครับด้านบนนะครับก็จะมีตัวพอร์ต Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเอาไว้ต่อกับตัวทีวีได้นะครับแล้วก็เป็น ดี ซี Charge นะครับกับ โอ ที จี นะครับก็สามารถเอาไว้เชื่อมต่อต่างๆได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่ม reset เครื่องนะครับในกรณีที่เครื่องค้างก็สามารถกดปุ่ม reset ตัวนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นปุ่มเลขเมนูขึ้นมานะครับเวลาเราเล่นเกมหรืออยากจะปรับเปลี่ยนอะไรก็สามารถกดปุ่มตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีช่อง micro เอส ดี card ให้สองช่องนะครับผมช่องนี้จะเป็นสามสิบสองกิกช่องนี้ผมจะใส่เป็นหกสิบสี่กิกไว้นะครับซึ่งเป็นตัวเมมที่เขาแถมมาตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับด้านหลังนะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาจะมีน็อตอะไรนะแต่ว่าดูแล้วนะครับตรงนี้มันเป็นตัวที่มันเปิดไม่ได้นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำมาเลียนแบบกับตัว Game Boy Advance ซึ่งมันสามารถเปิดเปลี่ยนฐานได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็อาจจะให้ feeling แบบใกล้เคียงกับตัว Game Boy Advance นะครับผมอ่ะนะครับมาดูที่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีการประกอบสองข้างนะครับซึ่งตัวนี้จะมีตัวกริบขึ้นมาเป็นอันหนึ่งเพื่อให้มันจับถนัดขึ้นนะนะครับแล้วก็ด้านล่างครับด้านล่างอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีแจ็ค สามจุดห้า ไว้นะครับแล้วตัวนี้ครับเป็นปุ่ม volume นะครับ volume ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าเป็น volume แบบปุ่ม knob เด้งกลับได้นะครับปุ่ม knob ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับเป็นปุ่ม knob นะครับซึ่งมันมีสปริงเด้งกลับนะครับซึ่งก็ค่อนข้างแปลกนะครับเพราะว่า Anbernic จะไม่ค่อยให้อะไรแบบนี้มาแบบใหม่แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับผมอ่านะครับเปิดเครื่องมาแล้วนะครับหน้าจอของเขาก็ค่อนข้างจะสวยงามนะนะครับอย่างที่บอกมันเป็น ไอ พี เอส Screen นะครับผมเป็น Full Illumination นะเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าของตัว Anbernic ตัวนี้กันดีกว่านะครับดู System Information เขาก่อนนะตัวเฟิร์มแวร์ที่เขาใช้นะครับตัวนี้จะเป็นเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่ะตัวการตั้งค่าของเขานะครับก็จะมีการตั้งเวลา lock screen ได้นะครับก็คือตัวนี้ก็สามารถปรับเวลา lock screen ได้เวลาที่เราไม่เล่นนะครับเขาจะให้เวลา lock screen เท่าไหร่อย่างผมตั้งไว้หนึ่งนาทีถ้าไม่เล่นเขาก็จะปิดไปเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้นะครับถึงห้าระดับนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวการ test ปุ่มกดนะครับถ้าสมมติเข้าไปเราก็สามารถกด test ได้เลยนะครับมีปุ่มอะไรที่ตอนนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับก็สามารถเข้าไปได้นะครับเวลาจะออกก็กดปุ่ม start กับปุ่ม select ออกเพื่อออกมาจาก ไอ โอ test นะครับตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับวันที่ก็สามารถเข้าไปตั้งได้นะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าตัวภาษาได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่รองรับภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับก็จะมี RetroArch Setting นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับแต่ง RetroArch ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Network Setting นะครับ ก็สามารถเปิดบลูทูธตรงนี้ได้ หรือว่าจะเป็นเปิด Wi-Fi ได้ หรือว่าจะเอาไปเล่น Moonlight ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ Moonlight ก็ต้องผ่านตัว Zero Tier นะ ทางช่องมีสอนไว้แล้วนะนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งไอคอนได้ สอง สไตล์นะครับ ซึ่งก็จะมีสไตล์หนึ่งก็จะเป็นไอคอนกลมๆนะ กับไอคอนแบบสองนะครับ ซึ่งจะเป็นไอคอนแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น background setting นะครับ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนตัว background ได้นะ อยากอยากเปลี่ยนเป็น background ไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น button sound นะครับ จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น button custom นะครับ คุณสามารถปรับแต่ง joystick ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ clearing record ที่เรา setting ไว้นะครับ ก็เป็นการ setting ไปเลย แล้วก็จะมีเมนู reboot กับ shutdown ไว้ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู emulator ที่เขารองรับกันดีกว่านะครับ emulator หลักๆของตัวเครื่องนะครับ จะมีตัว PSP นะครับ พี เอส หนึ่ง เอ็น ดี เอส นะครับ แล้วก็เป็นตัวตู้ arcade นะครับ แล้วก็ ซี พี เอส หนึ่ง ซี พี เอส สอง ถึง ที พี เอส สาม นะครับ Neo Geo นะครับ แล้วก็จะเป็น เอฟ บี Neo นะครับ แล้วก็เป็น MAME นะครับ Gameboy Advance นะครับ เอ็น อี เอส นะครับ Super เอ็น อี เอส นะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ Mega Drive นะครับ แล้วก็ Sega สามสิบสอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Game Boy Color Game Boy นะครับ แล้วก็ พี ซี Engine นะครับผม แล้วก็เป็น เอ็น จี พี ซี นะครับ แล้วก็ตัวเป็น Game Gear นะครับ แล้วก็ Wonder Swan อันนี้คือเป็น Emulator หลักที่เขาใช้งานนะครับ ตัว RetroArch นะครับผมก็จะมี PSP นะครับ จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น Nintendo หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะเป็น Dreamcast นะครับ แล้วก็จะเป็น Open Brawl เนาะนะฮะแล้วก็จะมีเอ่อ พี ซี Port นะครับ นี่เป็น พี ซี Port เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีตัว วี บี มีตัวอะไรพวกนี้นะครับ เกิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นการใช้งานนะครับก็คือสามารถเล่นเกมได้ สอง โหมดนะครับ นั่นก็คือ Game Room กับตัว RetroArch Game นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกม PSP กันหน่อยดีกว่านะครับ โดยจะผมจะเปิดจากเกมที่มีกราฟิกสูงๆ แล้วเราก็test กันในทุกคลิปนะครับ นั่นก็คือ God of War Chain of Olympus นะครับอ่ามาแล้วนะครับผมเกม God of War Chain of Olympus นะครับอ่านะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวพี่มันไม่มีอนาล็อกแล้วเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับตั้งค่ากันนะฮะก็คือเข้าไปที่ setting นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ control นะ แล้วก็เอ่อเลือกเป็น control mapping นะครับ แล้วก็เลือกเป็น show PSP นะครับผม ดังนั้นนะครับเราจะมาปรับตั้งค่าตัว analog กันนะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับเป็นตัว up นะครับ แล้วก็ตัว down นะครับ แล้วก็ตัว left แล้วก็ตัว right นะครับ แค่นี้เลยนะครับผม เราก็กด back ได้เลยนะครับอ่า continue นะครับ เนี่ยทีนี้เราก็สามารถใช้ตัว D-pad แทน analog ได้แล้วนะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องมานั่งตั้งค่าก่อนนะครับดู D-pad แทน analog ได้นะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมอ่านะครับ เล่นเกม God of War นะครับ ก็จะเล่นได้ประมาณอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ อย่างที่บอกครับตัว จี พี ยู เอช เจ็ดร้อย นะครับเขาก็จะมีความจำกัดด้านของความแรงของเขานะฮะ ดังนั้นเกม PSP ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็เอามาเล่นเกม PSP ได้นะครับ นี่ค่อนข้างโอเคนะฮะสำหรับตัวเกม God of War Chain of Olympus หรือที่มันค่อนข้างจะใช้กราฟิกสูงอยู่นะ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมเล่นเกม God of War Chain of Olympus ได้นะครับ ก็เล่นเกมอื่นๆใน PSP ได้หมดนะฮะนะเดี๋ยวเรามาลองอีกเกมนึงแล้วกันนะครับ จะเป็นเกม Rockman นะครับ Power Up นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะครับว่า frame rate เขาจะได้ประมาณเท่าไหร่อ่านะครับ Rockman Power Up นะครับ frame rate ที่ได้อยู่ประมาณ หกสิบ นะ ดังนั้นนะครับผมจะขอสรุปว่ามันขึ้นอยู่กับเกมนะว่าเออเกมที่เราใช้เนี่ยกินสเปคหรือไม่กินนะครับ ดังนั้นอย่าง Rockman เนี่ยเราเล่นเกมได้ หกสิบ frame rate สบายๆ และนิ่งๆด้วยนะครับ ดังนั้นก็เกมไหนที่กินสเปคแบบ God of War Chain of Olympus ก็อาจจะได้ frame rate ที่ค่อนข้าง drop ลงมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อสรุปของผมนะนะครับ PSP เล่นได้นะครับ ตัวเกมอื่นๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะนะครับเดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นๆกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัวเครื่องของ Nintendo สิบสี่ นะครับ ที่ตัวเกมนั้นเขาก็กินสเปคค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มาดูว่า ซี พี ยู เอช เจ็ดร้อย ของเขาจะเป็นยังไงนะอ่าเดี๋ยวเข้าไปที่ อาร์ เอ นะครับ แล้วก็เลือก Nintendo สิบสี่ นะครับ ผมจะเปิดเกม Super Mario สิบสี่ นะครับ อ่ามาแล้วนะครับผม Mario สิบสี่ นะฮะก็อยู่ในเครื่อง Nintendo สิบสี่ นะครับ นี่ครับก็เล่นได้ลื่นๆนะ โอ้โห แบบ frame rate นี่นิ่งๆเลยนะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับการเล่นเกมเรโทรทั่วไปนะสำหรับผมนะ ผมว่าเอาไปใช้งานพวกเล่นเกม PSP อะไรอย่างเงี้ย เป็นเกมแบบ พี เอส หนึ่ง Nintendo สี่ นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัวเครื่องเกม Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ นี่เราไปลองเล่นกันหน่อยฮะ การควบคุมก็โอเคนะ D-pad ก็ไม่ได้กดยากอะไรนะครับ ก็กดค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนเรื่องของการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าผ่าน RetroAce หรือว่าตั้งค่าผ่านตัวเครื่องเนี่ยผมก็ว่าเป็นเขาก็มีฟังก์ชันให้ตั้งค่าค่อนข้างครบนะในการเซตปุ่มต่างๆนะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องรู้เรื่องของการตั้งค่าสักเล็กน้อยนะครับในการเล่นตัวเครื่องนี้นะครับ เพราะว่าตัวเขาไม่มีอนาล็อกมาให้นะครับ นี่เนี่ยกราฟิกที่ได้มาก็ค่อนข้างดีนะ ก็ค่อนข้างสวยนะครับผม แล้วก็ภาพเนี่ยไม่แตกนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคนะเนี่ย เนี่ยการ control ของเขาค่อนข้างง่ายนะครับผม จับถือก็ไม่เมื่อยเท่าไหร่นะนะครับ หน้าจอผมว่าอาจจะ เล็กไปสักนิดนึงถ้าเทียบกับพวกรุ่นพี่นะ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็พอเพียงแล้วนะครับ ถ้าจะเน้นเรื่องของการพกพาง่ายๆนะครับ ตัว อาร์ จี สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่ก็พกพาง่ายๆอยู่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลองเกมของ อาร์ จี สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ นะฮะ ก็ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วนะเครื่องนะครับ โอเคอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัวเครื่อง อาร์ จี สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับว่าเหมาะกับใครนะ ตัวเครื่อง Anbernic RG สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับก็สำหรับคนที่ ชอบ Game Boy Advance นะครับ ชอบทรง Game Boy Advance มากๆด้วยนะครับ แล้วก็คิดถึงตัว Game Boy Advance นะสำหรับผมว่าตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์ของคนที่ชอบสะสมตัวเครื่องเกม Retro Handheld นะครับ ที่แบบทรงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงพับได้หรือว่าทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวทรง PSP เราได้เห็นกันมาเยอะแล้ว ทรง Game Boy ธรรมดาเราก็ได้เห็นกันมาเยอะแล้วเหมือนกัน แต่ผมเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นตัวของ Game Boy Advance ก็เป็นตัวนี้เลยครับ อาร์ จี สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำตัวทรงรูปทรงแบบนี้มานะครับผม ก็ถ้าใครชอบทรงแบบนี้หรือว่าอยากจะสะสมทรงแบบนี้ผมว่าก็เหมาะนะครับผม ส่วนเรื่องของการเล่นการจับถือนะครับผมก็ว่ามันก็ทำได้ดีในตามสไตล์ของ Anbernic นะนะครับ ซึ่ง Anbernic ก็ทำงานประกอบงานเครื่องงานงานการบังคับอะไรของเขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการของเขาที่ใช้งานในยุคนี้ก็ค่อนข้างเสถียรนะครับ ดังนั้นตัว Anbernic RG สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เป็น line up ของ ซี พี ยู เอช เจ็ดร้อย นะครับที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับผมส่วนราคาของ Anbernic RG สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับประมาณนั้นนะครับผมถ้าคุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ True Retro นะครับแล้วก็ใช้โค้ดลดนะครับพิมพ์คำว่า AA Gadget นะครับ เอ เอ ตัวใหญ่แล้วก็ Gadget ตัวเล็กนะครับก็จะได้ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับคนที่คลิกลิงก์เข้าไปซื้อในเว็บไซต์ True Retro นะครับตอนนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือการส่งฟรีนะครับทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะซื้อที่ไหนก็จะฟรีชิปปิ้งให้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์ True Retro นะครับที่ส่งตัว Anbernic RG สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับผมจะแปะ description แล้วก็โค้ดลดไปใน description นี้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Anbernic RG สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง เอ เค ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ เอ เค ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.